จะพาไปเที่ยววันไหลสงกรานต์ครับ ไม่ใช่ที่ไหนไกลหรอกครับ ที่กองพันเรานี่แหละ เป็นกิจกรรมรดน้ำดำหัว มาจัดเอาตอนหลังสงกรานต์ เพราะช่วงก่อนสงกรานต์กับช่วงสงกรานต์น่ะ มีพวกพี่ๆ น้องๆ เราต้องเข้าเวรเตรียมพร้อม กิจกรรมก็จัดเอาง่ายๆ ครับ แต่ละกองร้อยแต่ละสายเนี่ยก็จะทำอาหารมาแลกเปลี่ยนกัน พวกเครื่องดงเครื่องดื่มก็มีเล็กน้อย เป็นกิจกรรมที่จัดมาทุกปีครับ เราทำงานอยู่ที่นี่มา 10 ปีละ ก็ร่วมกิจกรรมเกือบทุกปี อาจจะมีบางปีที่เราไม่ได้อยู่ ถ้าปีไหนขึ้นราชการชายแดนเนี่ย ก็จะร่วมกิจกรรมอยู่ข้างบนชายแดนนู่นแหละ มีพี่เราเอาปลามาปล่อยด้วย แกก็แซวเล่นๆ อยู่ ปล่อยปลาเนี่ยปล่อยให้จ่าเบนซ์ไว้กิน กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับ สรงน้ำพระ แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้อาวุโสของกองพัน หลังจากนั้นก็ซอฟต์ดริงก์พบปะสังสรรค์กัน ก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ ทำงานด้วยกัน เราลองสังเกตเล่นๆ ดู คนที่ทำงานของเราเนี่ยหลักๆ เลยจะมาจากทางเหนือแล้วก็อีสานครับ แม่ฝั่งนั้นฝั่งทางร้อยสายม่วนจอยสุดๆ เวลาทำงานพวกเราก็เต็มที่ครับ เวลาพักผ่อนเราก็เต็มที่เหมือนกัน สงกรานต์ปีละครั้ง หลังจากแต่ละคนกลับบ้านไปเจอครอบครัวมาแล้วเนี่ย กลับมาที่ทำงานก็ถือว่ามาเจอครอบครัวที่สอง แต่เราวันนี้หลังจากร่วมงานสักพัก ก็จะขอปลีกตัวออกมาเก็บของเตรียมกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็กลับหล่มสิ เหมือนจะเพิ่งกลับหล่มเมื่อสงกรานต์ที่กลับมา ถึงเราจะเพิ่งกลับหล่มมา แต่เราก็ยังกลับได้อีก เราเป็นคนติดบ้านครับ ไม่งั้นไม่ตั้งใจเรียนเพื่อจะได้เลือกลงกลับบ้านหรอก พอเข้าเขตหล่มสักมาเหมือนฝนจะตกเลยครับ ตกมาเลย เราอยากให้ตกอยู่แล้ว จะได้ไปหาไต้อึ่ง อยากนำเสนอเมนูซั่วอึ่งสูตรที่บ้านให้ทุกคนดูแล้วเนี่ย แล้วก็อีกวันสองวันเนี่ย ข้าวเราจะได้ดูดแล้วนะครับ จะได้กินข้าวใหม่แล้วเรา เถียงนาน้อยของเราเนี่ยวิวอย่างดี ทั้งตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยมองเห็นภูทับเบิกด้วย เราเลยออกมานั่งเล่นบ่อยครับ ออกมาเฝ้าน้ำบ้าง ออกมาตัดต่อคลิปบ้าง เป็นทั้งเถียงนาไว้เฝ้าน้ำ แล้วก็เป็นสตูดิโอไว้ทำคลิปในเวลาเดียวกัน ไม่รู้ละอาทิตย์หน้านี่เราหยุดทั้งอาทิตย์เลย หยุดก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่หล่มสักนี่แหละ